ฉันไม่อ่อนข้อเกหรอกนะ ดอทพีทเอ้า อะไรอะ กูเล่นรักคอนคิวเลอร์เทเลพอร์ตไอ้เหี้ย กูรีบเปลี่ยนรูน ไหวปะสบายสบาย เนี่ยตัวมันเก่งที่ละครเรา เล่นได้อยู่แหละเราเป็นเมน ให้มาเบรกก็ให้มาเหอะไม่กลัวหรอกชิบหายแล้วไอ้เหี้ย แหมถ้าเป็นกดแมวใส่
Hello, person who irrationally wants to kill me. It's so good to meet you.
เนี่ยเมื่อกี้มันจะเล่นเจสอะแล้วมันก็ดอสอะพอมันเปลี่ยนตัวแล้วผมก็ลืมเปลี่ยนสเปลอะ อืม อืม เจ็บมาดิเจ็บมาดิ ยิ่งตียิ่งเวทเพิ่มสูตร เอ้ยมันเป็นแหลกๆว่ะ โอ้โห ใจเย็นใจเย็นพี่ขอโทษขอโทษนะ เฮียมันวะ ไอปูไอ้เหี้ยว้ามาแล้ว ปุ๊บ แฮ่ โอ้โห ไอ้ส้นตีน อย่าให้กูมีสเปลนะแบบ อย่าให้ลุยกูถูได้ เนี่ยลุยกูไม่ถูกโอ๊ยรถถังกู
I might have gotten a little jealous. Sorry, Lux.
เฮีย เรียบร้อย นี่ เฮียสูตรลับ โซยี่คอยคิเล่ เดี๋ยวนะมันเต็มมาได้ใช้ทั้ง16หน่วยเป็นไปได้ยังไงยังไม่รู้นะ ไม่ให้ตัวเบิร์ดไปใช้นั่น โอ้โหโดดเต็มๆมองไม่เห็นนะมันไม่เห็นรอยถ้าตามมาน่าเห็น ทุกคนครับมันเมาส์มันไม่ขยับเลยไอ้หนุ่มนั่นนะ แม่งเดินเป็นเส้นตรงเลย ปาไม่โดนไอ้เหี้ย ผม skill ไม่ติด ผมลากต่อผมลากกดอีกรอบนึงไม่ติด ping ขึ้นอ่ะทุกคนมัน ping 29แต่ว่ามันหน่วงอ่ะวันเนี้ยไม่รู้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ผมไม่มี mana ใช้มาตานี้ เดี๋ยวนี้แม่ง mana หมด เหี้ยเจอกูไอ้เหี้ย สวัสดีครับผู้ โอเคขอโทษ เอ้ย ไอ้เหี้ยมีนั่นเหรอ วาลามานะ กูตามไปยันบ้านได้ปะ ฉุดวะ โอ้ย จุ่มครับสวัสดีคุณปานี่สวัสดีครับ พี่ชนะตอนนี้ได้คลิปเลย <laughs> เอาจริงเหรอ zoe โซอี้บิว zoe รุ่นใหม่อีกแล้ว อ่านชาว YouTube บ้างครับว่าอ่านตลอดนะพี่
So many weirdos here.
หาแม่มึงเหรอ
Never mind. Just kidding.
ไอ้ ไม่มีเล็กจะคิวไอ้เหี้ย เอ้า แรงจังพี่ มันเอาอะไรฟันผมอะ มีแค่นี้มันฟันผมตายเลยเหรอ ไม่ดีไม่ดีอะครับเพราะว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรนะ YouTube มันค่อนข้างเคร่งนะเอาจริงเรื่องเพลงอะ อันนี้มันคือได้ยินเสียงเพลงผมปะผมพยายามเปิดเบาๆเพราะผมจะฟังคนเดียว โอ้โห solo queue ไอ้ที่ไม่เท่าไหร่ แต่ไม่เอาแล้วกัน นี่จะฟ้าคำราม
Tricky, tricky. You got the wrong Nico.
ติ๊กอะไรเยอะจังหวะน้อง เนี่ยรองเท้าใส่ไนกี้ ตักโบ แปลว่าอะไรวะ
Never loses because Zoe.
มาเปิดตลาด YouTube แล้วเหรอครับ ไอ้ทำมาจะพักแล้วครับ มีแบบพยายามแบบขยายมา stream สองที่ดู รู้สึกว่ามัน engage เยอะดิ
Your team has destroyed an inhibitor.
โอ้ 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 พอกันที พอกันที ไก่ปู ไม่ กูไปไม่ได้ กูบอกไปด้วย เย้ตายให้นั่นก็ได้ เล่น zoe เก่งมากเลยครับผมครับ นี่ศัตรูสังหาร ใครอยู่ตรงนู้นวะ กูทำอะไรเนี่ย โอ้ย ลูกพี่มึงงับบ้านดิ เฮ้ย เสียเวลาหนุ่ม โอเค สัตว์เอ้ย เหี้ย ถ้าไม่โดนดึงเข้าไปในมิติโทนแล้วมันจะตีไม่ได้แล้วดีดีดี